สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการพกพาเบี้ยแก้นะครับ สำหรับทางเพจผมนะครับจะทำเป็นแบบพวงกุญแจไปให้พกพานะครับ บางทีสุภาพสตรีนำไปบูชานะครับก็จะสะดวกง่ายนะครับเวลา ใส่กระเป๋าเวลาพกพานะครับ บางทีก็ถอดเอาไปแช่ทำเป็นน้ำมนต์อะไรอย่างนี้มันก็จะสะดวกนะครับ ส่วนสุภาพบุรุษส่วนมากก็ จะใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ เอาไปเป็น คาดเอวนะครับบางทีสุภาพบุรุษเขามีตะกรุดร่วมด้วยหรืออะไร ก็จะใส่รวมไปนะครับแล้วก็จะคาดเอว บางทีเขาสะดวกแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีแบบไหนถูกแบบไหนผิดนะครับ แล้วแต่ความชอบความ สะดวกสบายในการพกพานะครับ ว่าชอบแบบไหนพกพาแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ สำหรับใครที่ชอบ หรืออยากจะพกพา สนใจนะครับติดต่อทางเพจที่ผมลงไว้ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ